วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการทำ contour นะคะ จะมีทั้งหมด 2 วิธีนะคะ โดยวิธีแรกนะคะ จะเป็นวิธีการจุดแล้วก็ได้เส้นเลยนะคะ อันดับแรกให้เราเปิดข้อมูล DEM หรือ IDW ของเราเข้ามาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสีก่อนนะคะ ไปที่คลิกขวาข้อมูล IDW ไปที่ Property แล้วก็มาที่หน้าต่าง Symbology นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เรามาที่แถบเมนู 3D Analysis นะคะ และเลือกเป็นอุปกรณ์ Create Contour ค่ะ เสร็จแล้วให้เราเลือกจุดนะคะที่เราต้องการได้เลย ก็จะมีเส้น contour ขึ้นแบบนี้นะคะ ตามที่เราจุดได้เลย ถ้าเราต้องการที่จะลบเส้น contour นะคะ ให้เรามาที่ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ครอบเส้น contour ของเรานะคะ ขึ้นเป็นเส้นประแบบนี้แล้วกด delete ค่ะ วิธีที่2นะคะ ให้เรานะคะไปที่แถบเมนู Arc Toolbox นะคะ และเลือกเป็น Spatial Analysis Tool นะคะ กด Surface ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นแถบเครื่องมือ Contour นะคะ ช่อง Input Raster นะคะ ให้เราเป็นข้อมูล DEM ค่ะ ค่ะ พอเรานำเข้าข้อมูลใน Input Raster นะคะ ให้เราเลือกที่จัดเก็บข้อมูลค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ แล้วก็กดเซฟได้เลยค่ะ แล้วก็ช่อง Contour Interval นะคะ ให้เราใส่เลข 100 ค่ะ จากนั้นนะคะกดโอเคได้เลยค่ะ รอการประมวลผลสักครู่นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ข้อมูลเส้น contour เข้ามานะคะ ถ้าเราต้องการที่จะให้เส้น contour แสดงข้อมูลนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ ให้เราไปที่ตรงแถบเมนู Layer ด้านซ้ายนะคะ แล้วกดคลิกขวาไปที่ Property ค่ะ เสร็จแล้วให้เรามาตรง Symbology นะคะ ไปที่ Create Grid นะคะ และเลือกตรง Value Field เป็น Contour ค่ะColor Ramp นะคะ ให้เราเลือกถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนสีนะคะเอาเป็นสีนี้ เสร็จแล้วกด Add All Value ค่ะ ก็จะได้เป็นข้อมูลนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วให้เราไปที่แถบเมนู Label นะคะ ตรงช่อง Label Field นะคะ ให้เราเลือกเป็น Contour ค่ะ แล้วก็กดติ๊กถูกตรง Label Feature นะคะ in this layer เสร็จแล้วกด Apply ค่ะ แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้เป็นข้อมูลจุดต่างๆของเส้น contour นะคะ ก็จะแสดงขึ้นมา ถ้าตัวอักษรเล็กนะคะ เราสามารถไปปรับขนาดได้ที่ตัวเดิมค่ะ ไปที่คลิกขวา contour Property นะคะ แล้วก็ไปที่ Label ค่ะ ปรับตัวอักษรตรง Text Symbol ได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราปรับเป็น 11 นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ก็ได้ค่ะ นี้ Apply ค่ะ แล้วก็กดโอเค ขนาดตัวอักษรก็จะเปลี่ยนตามที่เราตั้งค่าไว้นะคะ เท่านี้ก็เป็นอันการเสร็จสิ้นค่ะ